ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เอาจริงไหมตั้งแต่กลับมาจากเกาหลีอะ ของเล่นเต็มบ้านเลยแต่ไม่มีเวลาเลยอะไม่มีโอกาสเลยเนาะพี่เก่งเนาะ
ใช่
ที่จะได้เล่นของเล่นที่ตัวเองซื้อมาแบบ
เอาเหรอส่วนพี่ไม่ได้โอกาสเล่นนะไม่มีโอกาสได้ขาย
ไม่มีโอกาสที่จะได้แบบ การใช้ชม
พี่จ้องอะไรหรือเปล่าบุ๋ม <laughs> อันนี้จ้องจะเล่น
เคยชมของอะไรอย่างเงี้ย เศร้าอ่ะ เสียใจอ่ะ เจ็บท้องอ่ะ แถมพี่พีได้ไหม ฉันแถมไปอ่ะเขาก็ไม่ไปกับเธอสิ
แรง
เสียใจด้วยนะ
แถมไปอ่ะเขาก็ไม่ไปอ่ะพี่เก่ง
เสียใจนะพวกเธอ
นี่ถ้าสมมติว่าหนูกับคนบอบบางอ่อนแบบขี้อ้อนอ่ะ เขาจะไปไหนได้พี่เก่ง
ใช่
ไม่อยากจะเชื่อเลย <laughs>
ปวดจ้ะ
งงมากเลยอ่ะ